นายแพทย์สสจ.อุบลแจงไม่มีใครใช้อภิสิทธิ์ฉีดวัคซีน โจรใจบาปวิ่งราวเงินเจ้าอาวาสวัดเกือบครึ่งล้าน สวนสัตว์อุบลขายของที่ระลึกออนไลน์หารายได้เพิ่มเป็นค่าอาหารสัตว์ อาชีวะอุบลลดรายจ่ายยุคโควิด สิบเก้า แจกน้ำยาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฟรี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีออกมาชี้แจง ไม่มีใครได้ฉีดวัคซีน โดยใช้อภิสิทธิ์ บุคคลที่ถูกกล่าวอ้างฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม โดยการลงทะเบียนผ่านระบบอุบลพร้อมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ใช่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ตามข้อมูลที่ได้กล่าวอ้าง
เดชอุดม เด็ก
นายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีชี้แจง กรณีมีเพจกล่าวหาคนนามสกุลเดียวกับนายแพทย์ สวมสิทธิ์ด่านหน้าฉีดวัคซีน ระหว่างแถลงข่าว แถลงข่าวโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานียืนยันไม่มีใครได้ฉีดวัคซีน โดยใช้อภิสิทธิ์ และไม่มีนโยบายให้ญาติไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แบบ วี ไอ พี ตามข่าวที่เพจดังกล่าวได้นำเสนอ แม้กระทั่งตัวของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ จากการตรวจสอบบุคคลที่นามสกุลเดียวกัน และถูกเพจดังกล่าวอ้างว่าเป็นญาตินั้น บุคคลดังกล่าวแค่นามสกุลเดียวกันไม่ใช่ญาติ และฉีดวัคซีนที่ฉีดเป็นวัคซีนซิโนฟาร์ม วัคซีนทางเลือกซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดหามาให้ประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยการลงทะเบียนผ่านระบบอุบลพร้อม ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเพจดังกล่าวไปเอาข้อมูลมาจากไหน
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีข่าวทางโซเชียลนะครับเผอิญนามสกุลไปพ้องกับนามสกุลของผม นะครับก็ต้องเรียนชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ย ที่สื่อเมื่อวานออกไปในข่าวโซเชียลว่านามสกุลเหมือนกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและไปได้รับไฟเซอร์ อันนี้ขอแถลงนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ นะนามสกุลของผมนี่ก็มีเยอะอยู่นะครับนะ <laughs> ก็ อาจจะเป็นลูกหลานนะครับแต่ว่าเขาได้รับวัคซีนซิโนฟาร์ม จากของอบจ.นะครับตรงนี้ต้องนำเรียนว่าข้อมูลที่ออกไปเป็นข่าวบิดเบือนนะครับก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์หรือว่าขั้นตรวจสอบอย่างไรแต่ผมไม่เคยให้นโยบายว่าให้ไปฉีด วี ไอ พี แม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่ได้ฉีดไฟเซอร์นะครับญาติโดยเฉพาะญาติที่รู้จักกันเนี่ยผมก็จะไม่ให้มาฉีดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้นะครับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ตกหล่นตอนนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้เราก็ฉีดให้นักศึกษาแพทย์พยาบาลที่ต้องขึ้นปฏิบัติงานกับผู้ป่วย งั้นวัคซีนไฟเซอร์นะไม่ทราบว่าผู้หวังดีท่านไปเอามาจากไหนนะครับว่าได้ฉีดไฟเซอร์ไม่จริงนะครับ เราก็ ตรวจสอบแล้วก็พบว่า ถามไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนจองสิทธิ์การ ฉีดกันได้นะครับกับอบจ.นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นนามสกุลเหมือนกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ไม่ใช่ว่า จะได้รับอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ที่ แชร์ข่าวตรงนี้ท่านต้องขอความกรุณาว่าท่านเป็นข่าวบิดเบือนท่านต้องลบออกไปนะครับและผู้ที่ ฉีด ให้ข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องแก้ข่าวด้วยนิดหนึ่งเพราะว่ากระทบกับ ชื่อเสียงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราไม่เคยให้อภิสิทธิ์ใครนะครับในการฉีดวัคซีนตรงนี้นะครับ
โจรใจบาปวิ่งราวเงินเจ้าอาวาสวัดเกือบครึ่งล้านหนีลอยนวล ชาวบ้านโวยคดีวิ่งราวทรัพย์ลักษณะนี้ค่ะ เกิดในพื้นที่หลายครั้งแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้สักที จากกรณีเหตุวิ่งราวทรัพย์พระครูวิบูลย์ชินวงศ์อายุ แปดสิบแปด ปี เจ้าอาวาสวัดปลาฝา บ้านปลาฝา หมู่ที่ หก ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ได้เงินสดไป สี่แสนเก้าหมื่น บาท โดยคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน คนร้ายเป็นชายใส่เสื้อสีเทา กางเกงขายาวสีดำ ใส่หมวกกันน็อกสีดำ มีกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลบหนี เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยก่อนเกิดเหตุคนร้ายขับรถจักรยานยนต์มาจอดข้างห้องน้ำของวัดปลาฝา ห่างจากจุดที่ก่อเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตร จากนั้นคนร้ายได้เดินไปยังหน้ากุฏิเจ้าอาวาส ซึ่งมีพระครูวิบูลย์ชินวงศ์อายุ แปดสิบแปด ปี เจ้าอาวาสนอนอยู่ศาลาน้อยด้านหน้ากุฏิแล้วได้ฉุดยื้อแย่งอังสะที่วางอยู่ข้างตัว ซึ่งข้างในมีเงินสดจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น บาทหลบหนีไปอย่างลอยนวล ด้านพระครูวิบูลย์ชินวงศ์อายุ แปดสิบแปด ปีเล่าว่าขณะที่กำลังนอนอยู่หน้าศาลาน้อย หน้ากุฏิได้มีคนร้ายเดินมาจากแถวห้องน้ำของวัดห่างประมาณ ห้าสิบ เมตร พอคนร้ายมาถึงก็กระโดดขึ้นมาดึงเอาเงินที่ใส่ไว้ในอังสะจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น บาท วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไป ก็ได้วิ่งตามไปแต่ไม่ทัน พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ ซึ่งเงินดังกล่าวเป็นเงินที่ญาติโยมบริจาคและได้มาจากกองกฐินผ้าป่าที่เก็บสะสมไว้ และเตรียมจะนำไปฝากธนาคาร แต่ยังไม่ได้ไปก็มาเจอโจรใจบาปวิ่งราวเอาไปสำหรับที่ต้องเอาเงินใส่ในอังสะติดตัวตลอดเวลาเพราะเคยมีคนร้ายมางัดกุฏิและขโมยทรัพย์สินของวัดมาแล้ว สาม ครั้ง จึงอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี ด้านนายวีรศักดิ์สายคูณผู้ใหญ่บ้านเขื่องในหมู่ที่สองตำบลเขื่องในเป็นหลานของพระครูวิบูลย์ชินวงศ์กล่าวว่าคดีวิ่งราวทรัพย์ลักษณะนี้เกิดในพื้นที่ใกล้เคียงกันหลายครั้งแล้วแต่ยังหลุดรอดฝีมือตำรวจสภ.เขื่องในมาได้ตลอดก่อนหน้านี้เหตุเกิดที่วัดสร้างถ่อที่อยู่ใกล้ๆกันห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรคนร้ายได้เข้าไปงัดกุฏิวัดได้เงินสดไปกว่า ห้าแสน บาทก็ยังจับไม่ได้นอกจากนี้ยังมีคนร้ายก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขี่ประกบข้างรถจักรยานยนต์ของครูขณะกำลังไปโรงเรียนได้เงินไปกว่า สองหมื่น บาทแต่ก็ยังจับไม่ได้ด้านชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าอยากขอฝากไปยังพลตำรวจตรีสมพศขอมปรางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีช่วยชาวบ้านด้วยช่วยเร่งรัดและสั่งการปราบโจรชั่วที่น่าจะผุดมาจากนรกหากินกับพระสูงวัยให้ได้ด้วย
พอสมควร
มันมาดูแล้วครับมาดูลาดเราแล้ว
แสดงว่าคนร้ายนี่มันน่าจะจะรู้ความเคลื่อนไหวของหลวงพ่อพอสมควรใช่ไหมครับ
จะเลื่อนพร จะเลื่อนพรจะเลื่อนพร มันมันต้องรู้แหละว่ารู้มันมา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 ถือดอก
วันเสาร์ก่อนเนี่ยคุณแม่กันเห็น
นอนบ่หลับเลี้ยวไปเห็นมันยางมาแต่พุ่นยางมาจากหัวสลายางมา นอนอยู่เลยนี่เดี๋ยวเห็นนอนอยู่บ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 ่ได้นั่งมันมาใกล้ๆมันก็เต้นขึ้นนี่ย่องหล่นนี่ก็ห่อปัจจัยก็ อันนี้
อยู่ใน
เอาไพ่ ไพ่ไพ่ไพ่แล้วก็นอนก็เอาหนีบขี้แร้ไว้ อ่านี่ขี้แร้ไว้มันดึงต้องเศร้าน้ำเอ้ยเอาไปไปมันก็ตนมันก็แล่นไปเลย เจ้าของก็แล่นน้ำ แล่นน้ำมันแล่นมาทันที่แนวผู้เฒ่า อืมก็เลยหยุดหยุดม้วนนี่ก็เลยห้องว่าเขาเอาเงินมาทันเลยคนแตกออกมายืนรอนี่เป็นแถวยืน <coughs> ยืนเบิ่ง นี่พูดแล้วเห็นเหตุการณ์สี่แสนเก้า
คือได้เอาไว้ในย่ามครับ เงิน
เอาเคยเอาไว้จังซี่
ครับ
เอาไว้ใส่มันก็บ่ดีใจมาเอาแล้วสามเทียสี่เทียแล้วมันมาเอาน่ะ มันมาไขเอาในตู้ในเตียงมันมางัดกุฏิเอา
มีครับ เอ่อเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ มีอยู่วัดสร้างถ่อนะครับก็
ครับ
งัดกุฏินะครับได้ทรัพย์สินไปประมาณ ห้าแสนนะครับ
ครับ
ได้เงินสดห้าแสนนะครับของหลวงพ่อ ที่วัดสร้างถ่อตำบลเดียวกันนะตำบลสร้างถ่อนะครับ
ลักษณะคนร้ายน่าจะเป็นคิดว่าชุดเดียวกันไหมผู้ใหญ่
มันช่วงนี้ มัน
บังคับคนก็ออกนี้นั่น
น่าจะ
บังคับออกไป
คิดว่าคนเคยได้นะครับ
กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ครับกลุ่มที่เคยได้หากินอย่างนี้ อย่างช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะมี ถนนเส้นนี้หลังวัดนี่ ก็มีเหมือนบิ๊กไบค์ มา เขาเรียกอะไรนะครับ ยันยันรถมอไซค์ของคุณครู
ครับ ถีบรถเลย
ถีบรถเอาเอาทรัพย์เลยนะครับแกก็บาดเจ็บแล้วก็เอาทรัพย์สินแกไป
ครับ โอ้ได้เยอะไหมครับตอนนั้น
นะครับ อันนั้นประมาณสองหมื่นครับเป็น
น่าจะเป็นคนร้ายในกลุ่มเดียวกัน
นะครับมัน
แต่ก็จับ
ขับรถวิ่งนี่ครับมันเป็นถนนผ่าน
หมู่บ้าน
กลางทุ่งแล้วก็มีป่าเล็กเล็กนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ทรัพย์สินไปครับผม ครับผมคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
แล้วที่ผ่านมานี่เคยจับคนร้ายได้ไหมครับ
วัยรุ่น ที่ผ่านมาไม่ได้ครับ
ไม่เคยได้เลย
ครับเท่าที่ สองรายสามรายนี่ไม่ไม่ได้นะครับ
สวนสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมขายของที่ระลึกออนไลน์เพื่อหารายได้เสริมเป็นค่าอาหารและยาสำหรับสัตว์เนื่องจากรายได้หลักนะคะจากการขายบัตรลดลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อุบลราชธานีนะคะ พี่น้องสามารถ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักท่องเที่ยวลดลง ทำให้รายได้หลังจากการขายบัตรเข้าชมสัตว์ลดลงด้วยสวนสัตว์อุบลราชธานีจึงได้จัดทำกิจกรรมเสริมโดยการขายของที่ระลึกออนไลน์ผ่านทางเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซูเพื่อหารายได้เพิ่มเติมอีกทาง เป็นค่าอาหารและยาสำหรับสัตว์นายภูบดลมาลัยเจ้าหน้าที่กิจกรรมสัมพันธ์หกสวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดเผยสวนสัตว์อุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการร่วมอนุรักษ์สัตว์ป่ากิจกรรมขายของที่ระลึกออนไลน์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กำหนดขึ้นเพื่อหารายได้เพิ่มเติมสำหรับใช้เป็นค่าอาหารและยาสำหรับสัตว์ซึ่งผู้ที่สนใจอยากที่จะสนับสนุนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและสั่งซื้อของที่ระลึกได้ทางเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีอุบลซูหรือท่านใดสนใจทำบุญร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ชื่อบัญชีโครงการร่วมอนุรักษ์สัตว์ป่าสวนสัตว์อุบลราชธานี
ครับในส่วนของการ กิจกรรมไลฟ์ขายของที่ระลึกนะครับก็เราก็เป็นการหารายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดช่วงนี้ก็คือรายได้หลักของสวนสัตว์จริงๆก็จะเป็นในส่วนของการ จำหน่ายบัตรผ่านประตูนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิดตรงนี้เกิดขึ้นทางทีมงาน สวนสัตว์นะครับก็ได้ก็ได้ปรึกษากันว่าจะหาช่องทางไหนที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับสวนสัตว์ได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือในส่วนของการจำหน่ายของที่ระลึกนะครับก็สามารถ นำ ของที่ระลึกที่มีของสวนสัตว์นะครับมาจำหน่ายทางออนไลน์โดยการไลฟ์ผ่านเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เพื่อในส่วนของ ให้น้องสัตว์ป่านะครับภายในสวนสัตว์ ในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าสวนสัตว์อุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าอาหารค่ายาเวชภัณฑ์ค่ากิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ครับผม ครับในส่วนของท่านใดที่จะสามารถร่วมสนับสนุนนะครับร่วมสนับสนุนใน อุดหนุนของที่ระลึกของทางสวนสัตว์อุบลราชธานีก็สามารถ ติดตามได้ทางเพจนะครับเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีหรือว่าท่านใดที่สนใจจะสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารสัตว์ ค่ายาเวชภัณฑ์นะครับเพื่อให้กับน้องๆสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์อุบลราชธานีเราก็มีในส่วนของโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับสวนสัตว์อุบลราชธานีก็สามารถ เข้าไปกดนะครับกดติดตาม ได้ที่เพจนะครับเราก็จะขึ้นในส่วนของการอุปถัมภ์สัตว์ป่าไว้หรือว่าบัญชีนะคะสนับสนุนโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะเลขที่บัญชี สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับหรือว่าที่เพจสวนสัตว์แล้วก็ในทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบล ดอท ซูไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ
ทั้งนี้สวนสัตว์อุบลราชธานียังคงเปิดบริการปกติทุกวันพร้อมส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วสามารถแสดงหลักฐานณจุดจำหน่ายบัตรรับส่วนลดทันทีค่าบัตรผ่านประตูเฉพาะบัตรผู้ใหญ่จากราคาปกติ หนึ่งร้อย บาทลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาชีวศึกษาอุบลราชธานีลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านลดรายจ่ายในยุคโควิด สิบเก้า แจกน้ำยาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฟรีค่ะ ณ บ้านห่องขอน ตำบลบอน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำโดยดร.พงศักดิพลถาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายลือชัยทาทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียน นักศึกษา นายวีรพิษแฝงจันทร์ หัวหน้างานโครงการพิเศษและการบริการชุมชน ตัวแทนคณะครูบุคลากรลงพื้นที่จิตอาสาบริการชุมชน ด้วยการแจกน้ำยาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ได้แก่น้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม และน้ำยาล้างพื้นให้กับชาวบ้านฟรี เพื่อลดรายจ่ายให้กับประชาชนในครัวเรือน ในสถานการณ์ยุคโควิด สิบเก้า ณ บ้านห่องขอน ตำบลบอน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้สถานศึกษากำหนดให้บริการชาวบ้านในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่น แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบแปด บาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
ปุ๋ยขยันเต็มแรง ปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด สำหรับข้าวอ้อย และสูตร สิบแปด แปด แปด สี่ เอส สำหรับยางและปาล์ม ให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนาน สม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐาน ลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทาน ล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยม บำรุงให้ดินดี รากแข็งแรง ละลายน้ำดี พืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคน มาพร้อมคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กัน ใช้ง่ายใช้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยว ปุ๋ยขยันเต็มแรง ปุ๋ยตรามงกุฎ หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ